สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2567 นะครับมาพบกับคุณวิมล ปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับ วันนี้ คุณวิมลจะมาแนะนำในการใช้กลยุทธ์ที่จะเอาชนะสินค้าจีนนะฮะซึ่งทะลักตลาดเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยเข้ามาเป็นปัญหาใหญ่ของผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME ของไทยนะครับ สวัสดีครับคุณวิมลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ยังมีความหวังสู้ได้นะฮะ
สู้ได้ครับสู้ได้ครับ <laughs> ครับ
ทำยังไงกลยุทธ์นี้หลายคนนึกไม่ถึงว่า
คือ
จะสู้ยังไง
เรากำลังคุยในบริบทของเพื่อนบ้านนะครับในเพื่อนบ้านที่เป็น เพื่อนบ้านเราลาวกัมพูชาพม่ารวมทั้งเวียดนามนะครับว่าสินค้าไทยเราไปแข่งกับส่งไปขายเขาเนี่ยเราชนะเขายังไงนะครับ เราต้องรู้จักสินค้าจีนก่อนว่าสินค้าจีนเนี่ยมีอะไรดีนะครับหนึ่งก็คือราคาถูกนะครับ สองส่งเร็วนะ ส่งมือเร็วนะครับแล้วก็ตอบได้ชัดเลยว่าจะถึงเมื่อไหร่นะครับอันนี้คือจุดเด่นของเขานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำแบบนั้นถามว่าเราทำได้ไหมนะครับของคนไทยนะครับ ผมไม่อยากให้เราแข่งในสนามนั้นนะครับขายของถูกนะครับ ระบบโลจิสติกของเราก็ต้องยอมรับจีนก็เก่งกว่าต้องเก่งกว่านะครับแต่ว่า ในแง่ของการขนส่งโลจิสติกเนี่ยเราไม่ควรช้าเกินไปแต่ผมคิดว่าเราเอาชนะจีนยากนะครับเพราะว่าเขาระบบการขนส่งเขาค่อนข้างเข้มแข็ง ผมก็เลยอยากจะชวนคนไทยที่เป็นผู้ประกอบการไทยเนี่ยมาชวนคุยว่าถ้าเราจะชนะจีนนะครับซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ย คือ ถูกเร็วนะครับถูกและเร็วเนี่ยเราจะใช้อะไรเป็นตัวแข่งขันนะครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่คนไทยต้องทำเลยคือว่าต้องบอกให้ชัดว่าเป็นสินค้าไทยนะครับสินค้าไทยเป็น Product of Thailand นะครับเป็น Product of Thailand นะครับในเลเบลของคุณ ในฉลากของคุณในการเจรจาของคุณจะต้องบอกชัดว่านี่คือสินค้าไทยนะครับเป็นของสินค้าไทยนะครับ อันดับ2ครับ จะต้องสื่อสารนะครับว่า เราคำนึง ถึงสิ่งแวดล้อมนะครับถึงสิ่งแวดล้อมและก็คุณภาพของการผลิตเป็นสำคัญนะครับ คือเราต้องเจาะว่า เราจะขายกลุ่มคนที่เป็นชนชั้นกลางนะชนชั้นกลางในเพื่อนบ้านเรานะครับ สินค้าจีนตัวจะจับคนที่เป็นกลุ่มข้างล่างนิดนึงนะครับคนที่มีรายได้น้อยนะครับเป็นปกติแล้วของถูกครับ ที่ของไทยเนี่ยผมอยากจะให้เราเน้นเรื่องของ ESG ก็คือเรื่องของให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม การผลิตที่คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของแรงงานรวมทั้งการจัดการที่มี good governance สำคัญนะครับคือ ศึกษาคำว่า ESG ก็คือการให้ความสำคัญกับการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมการให้ความสำคัญกับมิติทางสังคมนะครับ เพื่อจะเป็นตัวประกาศให้ชัดว่า สินค้าเราผลิตด้วยมาตรฐานที่ไม่ได้เพียงแค่การทำให้สินค้าดีเท่านั้น แต่ว่าเรามีกระบวนการการผลิตที่คำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเป็นกระแส ซึ่งเกิดขึ้นในกลุ่มชนชั้นกลางกลุ่มคนผู้บริโภครุ่นใหม่ทั้งในเวียดนาม ทั้งในลาวในกัมพูชาให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะเรื่องความเป็น green products เป็น green product พูดจะเป็น green product นะครับ อันนี้ต้องพูดให้ชัดนะครับสองนะครับ ลักษณะที่ปรากฏ จะต้องสะท้อนความเป็นไทยนะครับสะท้อนความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การออกแบบโลโก้นะครับ การ Product Design ต่างๆ ต้องมีความเป็นไทย คือต้องมีความละเมียดละไมมีความละเอียดอ่อนแฝงอยู่ในตัวของมันเองนะครับ เราดูกรณีศึกษาที่หลาย ๆ สินค้าที่เราได้รับการนิยมเป็นเพื่อนบ้านมากๆอย่างนี้กางเกงช้างนะครับกางเกงช้างเนี่ย มันก็สะท้อนความเป็นไทยว่าช้างเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่เราใช้เป็นสัญลักษณ์ในการแข่งขัน เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ใน สิ่งแสดงต่างๆของเราเยอะแยะเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องสะท้อนความเป็นไทยให้ได้นะครับ อันนี้เป็นสองเรื่องสำคัญหนึ่งนะครับ จะต้องบ่งบอกว่าเป็นของสินค้าไทยต้องประกาศชัดเลยครับ เป็น Product of Thailand 2คือ SG เป็น Green Product 3นะครับ การออกแบบจะต้องคำนึงถึงความเป็นไทย อีกประเด็นหนึ่งซึ่ง ผมสังเกตดู เวลาผมไปพูดที่ไหนก็ตามเนี่ย เวลาผมพูดถึงการจด เครื่องหมายการค้าการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะครับ คนไทยเรามีความตื่นตัวน้อยครับคุณจิระครับ คือเราจะเสียงดังตอนเราถูกลอกเลียนแบบแล้ว <laughs> เนี่ยนี่เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับนะครับ คือการจดการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ในการป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้น มันมีค่าใช้จ่ายนะครับมันมีค่าใช้จ่าย มีสิ่งที่เราต้องลงทุน แต่ว่า มันเป็นการคืนทุนที่คุ้มค่านะครับ คุ้มค่ามากนะครับ ในแง่ของการที่สินค้าเราที่เราอุตส่าห์ สร้างแบรนด์นะครับ เราอุตส่าห์สร้างแบรนด์มา เราอุตส่าห์พัฒนา Products มา เราอุตส่าห์สร้างชื่อเสียงการยอมรับมาเนี่ย ปรากฏว่า พอดังแล้วมีข่าวของขายตัดหน้าเรานะครับ ผมมีกรณีที่ชัดมากที่ผมเล่าบ่อยๆ เวลาไปพูดที่ไหนก็ตามเนี่ยมีคนไทยเนี่ยนะครับ ส่งสินค้าไปขายที่ประเทศจีนนะเป็นแท้งน้ำเป็นแท้งน้ำซึ่งก็เป็นแท้งที่อยู่ข้างๆบ้านบ้านจัดสรรนะครับ ที่เป็นที่พักน้ำซึ่งคนไทยเราทำได้ดีคุณภาพดีมากนะครับ ก็มีคู่ค้าอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ก็ขายกันได้ดิบได้ดี เพราะว่ามันเป็นการเติบโตของการกลายเป็นเมืองนะครับเพราะคนก็สร้างบ้านมากขึ้น พอขายไปสักพักหนึ่งปรากฏว่า ออเดอร์เริ่มลดลง ออเดอร์ลดลงนะครับแล้วก็ค่อยลดลงแต่ที่มันควรจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราดูแล้วมันต้องโตแน่นอนในแง่ของการเติบโตของการลงทุนในแง่ของอสังหาริมทรัพย์ เขาก็ไปเลยนะเขาก็ไปแบบไม่ได้บอกล่วงหน้า
อืม
ก็ยังมีของขายอยู่ครับ มีของขายอยู่เต็มร้านเลยครับ ก็ยังมีความคึกคักเหมือนเดิม ของที่ขายอยู่ก็เป็นของเขาฮะ เป็นของเขานะครับแบรนด์ของเขาเลยนะครับ
อืม
ถ้ามองไกลๆในของเขาเลยแต่พอเข้าไปดูจริงไม่ใช่ เขาดูออกเพราะเขาเป็นผู้ผลิตก็เป็นเจ้าของเนี่ยปรากฏว่ามันมีของเขาก็ไปรับของจากคู่แข่งซึ่งเป็นสินค้าลอกเลียนแบบมา
ครับ
ถามว่า เอเย่นอย่างเงี้ยเขาทำผิดไหมนะก็ไม่ผิดเพราะว่ามันมีคนมาเสนอให้เขาในราคาที่ถูกลงกัน 30%
อืม
30% แล้วเขาก็สามารถขายได้ในราคาเดิมในขณะที่ราคาที่เขาซื้อมาลดลงถึง 30% นะครับ เขาก็ต้องเลือก นะครับก็ต้องเลือก สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่สินค้าของเรานะครับสินค้าของเราเนี่ย ขายแล้วได้รับการยอมรับมีชื่นชมคนซื้อเยอะเนี่ยก็จะมีสินค้าแบบนี้เข้ามานะครับอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องป้องกันไว้ก่อนคือการจดการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาคือ จริงๆเราก็ไม่อยากจะหนุนให้คนไทยบอกว่าไปฟ้องร้องกันนะครับเพราะว่ากระบวนการบังคับพวกนี้มันจะค่อนข้าง ซับซ้อนเสียเวลามากเผลอๆเนี่ยไม่จบนะฮะแต่ว่าก็เป็นการ แสดงความเป็นเจ้าของที่ชัดเจนนะครับเวลาเราคุยกับ partner เวลาเราคุยกับคนที่เราทำธุรกิจด้วยเนี่ยเขาจะเห็นว่าเราเป็นมืออาชีพเขาเป็นเราเป็นมืออาชีพเรามีกฎหมายคุ้มครองเขาจะคิดกับเราอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องมีความสำคัญมากเพราะว่าเวลาเราไปเจรจาธุรกิจเนี่ย จะมีคนซื้อจากของเราไปเนี่ยเราก็บอกเลยว่าเราจด trademark แล้วนะเราจดการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะเราก็ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายของคุณนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นการทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราจะตั้งการ์ดกันก็เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายนะครับ ที่เราเจอเยอะมากคือเจอแล้วถูกลอกเลียนแบบแล้วปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้ แล้ว ที่น่ากลัวคือว่าคนที่ลอกเลียนของเราก็คือบางทีคนใกล้ตัวเรานี่แหละครับที่เราค้าขายด้วยเนี่ยที่ทำไปเพราะว่า เขาได้รับการติดต่อมีส่วนร่วมด้วยนะครับมีส่วนร่วมด้วยก็คืออยู่ในกระบวนการด้วยเพราะว่าเขาได้รับการติดต่อแล้วเป็นโอกาสของเขาที่จะทำกำไร จากการที่ขายของซื้อของเราซึ่งอาจจะได้มาจิ้น
ครับ
20% เนี่ยแล้วคนมาบอกว่า ของเขาคล้ายๆกันดูไม่ออกเอาไป 50% เนี่ยเขาก็ได้มาจิ้นเพิ่มขึ้นนะแล้วถ้าเขาไม่ทำคนอื่นก็ทำคู่แข่งก็เกิดขึ้นมันก็กลายเป็นว่าเขาก็ขายของไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ผมอยากแนะนำว่าหนึ่งนะครับก็ต้องให้ความสำคัญกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือว่าการเข้าไปพวกนี้ครับจริงๆคนที่รู้เรื่องนี้ดีสุดคือทูตพาณิชย์นะครับที่เข้าใจบริบทของการค้าและการลงทุนมากๆนะครับแล้วก็จะสามารถบอกได้ว่า เราจะเลือก partner ทางการค้ายังไงที่จะซื่อสัตย์ต่อกันนะครับซื่อสัตย์ต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาคนไทยไปค้าขายในเพื่อนบ้าน ก็อยากจะให้ไปที่ทูตพาณิชย์อย่างผมติดตามเฟซของท่านทูตพาณิชย์ไทยประจำเมียนมานะครับวันนี้เราบอกว่า โอ้ยเมียนมาเนี่ยไม่คนมีคนถอนตัวเยอะแยะท่านยังทำงานอย่างขยันขันแข็งแล้วก็ยังทำจัด งานแสดงสินค้าไทยก็ยังขายดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
แม้แต่เมียนมาเองจะมีมะพร้าวเยอะแต่มะพร้าว กะทิก็ยังขายดีอยู่นะครับยังขายดีอยู่คนในย่างกุ้งก็ยังซื้อสินค้าไทยอยู่น้ำตาลยังขายดีอยู่ ผลไม้ไทยยังขายดีอยู่ นี่คือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเราที่ยังเป็นที่นิยมที่ชื่นชอบของเพื่อนบ้านอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่า แม้จากจีนจะมาเยอะก็ตามนะครับมาเยอะก็ตาม แต่ ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเน้นก็คือเรื่องของการเลือก Product ให้ถูกนะครับ สินค้าไทยที่เรามีความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับแล้วก็ ที่คนเพื่อนบ้านชื่นชอบมากคืออาหารนะครับอาหารนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ยังสินค้าจากจีนยังสู้เราไม่ได้ เรื่องอาหารเนี่ยมันบอกอะไรมันบอกถึงคุณภาพของสินค้าความปลอดภัยซึ่งมันต้องใช้ความเชื่อใจกันว่าสินค้าที่เราส่งไปขายเนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตภายใต้การควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดไม่มีสารปนเปื้อนได้รับมาตรฐานแน่นอนตรงนี้เป็นสินค้าที่เรายังสามารถที่จะ ที่ยังตอบโจทย์ผู้บริโภคอยู่เพราะฉะนั้นการขายอาหารแปรรูปนะครับ ยังเป็นอะไรที่เรายังขายได้อยู่นะครับยังขายได้อยู่เป็นที่ต้องการของเพื่อนบ้านมากๆนะครับก็เป็นคร่าวๆครับที่คิดว่าจะนี่มีชัยเหนือสินค้าจีนคือต้องประกาศชัดว่าเป็นสินค้าไทยเลือกสินค้าให้ถูก เลือก partner โดยการให้ความสำคัญกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะครับแล้วก็อย่าไปแข่งด้านราคาเด็ดขาด อย่าไปแข่งด้านราคาเด็ดขาดซึ่งเราสู้เขาไม่ได้นะครับบาดเจ็บเปล่าๆแข่งด้วยคุณภาพด้วย ความทันสมัยของสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคเป็น Green Products นะครับแล้วก็พยายามสื่อสารกับผู้บริโภคถึงความเป็นสินค้าให้มากที่สุดครับ
คุณวิมลจะบอกว่าสินค้าไทยมีจุดแข็งอยู่หลายจุดซึ่งเราควรเอาจุดแข็งเนี่ยไปขยายแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์เราใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเชิญนะเชิญ
คือแบบเพราะว่าถ้าเราบอกว่าเรากลัวจีนคือเราต้องมองว่าจีนที่เข้ามาที่ไทยเนี่ยมันเข้ามาด้วย2อย่างคือความเร็ว
อืม ฮะ
แล้วก็
ฮะ
ถูก
ฮะ
ความเร็วแล้วก็ถูกนะครับแล้วก็ ในบางกลุ่มสินค้าที่เขาทำได้เก่งอย่างเช่นพวกเสื้อผ้าพวก สินค้ากระจุกกระจิกพวกโทรศัพท์มือถือนะครับสิ่งเหล่านี้ต้องถือว่าจีนเขาทำได้เก่งกว่าเราเขาได้ประโยชน์จากการผลิตจำนวนมากนะครับและการประหยัดจากขนาดแล้วก็จีนเอง เวลาเขาก็มีมาตรการในการที่จะให้สินค้าของเราเนี่ย มาเข้าได้บ้านเราได้ง่ายขึ้นมีการตั้ง bonded warehouse บริเวณชายแดนซึ่งทำให้กระบวนการโลจิสติกมันง่ายและสะดวกมากขึ้นอันนี้ต้องยอมรับว่าเขารัฐเองก็ช่วยเยอะนะครับรัฐเองเมื่อวานเนี่ยผมจัดสัมมนาเรื่องของการรับมือกับสินค้าจีนเรื่องของ CBEX ซึ่งเป็น Cross Border E-commerce เนี่ยปรากฏว่า สินค้าของเขาที่ตั้งเข้าได้ออกเนี่ย เขาก็มีมาตรการที่จะส่งเสริมให้สินค้าของเขาราคาถูกลงด้วยการให้การอุดหนุนเรื่องโลจิสติก
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติ
เราทำอย่างนั้นบ้างได้ไหมครับเราควรจะทำอย่างนั้นบ้างไหมครับ ในแง่นโยบาย
ผมก็อยากจะให้ทำนะครับอยากจะให้ทำเหมือนกันแต่ว่าด้วยโครงสร้างของเรากับจีนต่างกันนะครับ คือจีนทุกบริษัทที่เป็นชื่อบริษัทเอกชนเนี่ยนะครับจะมีรัฐบาลจีนถือหุ้นอยู่เสมอ
อืมอืม
แล้วมณฑลแต่ละมณฑลก็จะมีบริษัทของเขา
อืม
ที่มีบริษัท แล้วแข่งกันทำงานเพื่อให้สินค้าของเขาออกตลาดโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
บริบทการแข่งขันมันแตกต่างกันก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราไม่เก่งเท่าเขานะครับถามว่าเราทำได้ไหมทำได้แต่ถามมันไม่ยั่งยืนนะครับในความเห็นผมนะครับมันไม่ยั่งยืนนะครับก็เป็นการลดต้นทุนซึ่งขณะนี้จีนก็สู้กับโลกในเรื่องแบบนี้เรื่องของ
ครับ
subsidy
อืม
เรื่องของการอุดหนุนอเมริกาก็ใช้เป็นข้ออ้างที่หยิบยกไปต่อสู้ในแวดวงของ จนยกนำไปสู่การเกิดสงครามทางการค้าผมไม่อยากให้เราทำแบบนั้นนะครับอยากจะให้แข่งด้วยคุณภาพนวัตกรรมและก็การสร้างความแตกต่างครับ
ซึ่งก็แปลว่าในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยก็จะต้องทำของให้มีคุณภาพด้วยได้อยู่ในระบบ ESG อย่างที่คาดหวังด้วยคือต้องอย่ายกการ์ดต่ำเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆนะครับ ผมยังเชื่อว่าคนไทยเนี่ยถามว่า แม้แต่คนจีนเองที่เขากล้าซื้อสินค้าไทยนะครับ
อืม
เขาเชื่อว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธ
อืม
ที่มีความซื่อสัตย์
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราได้เปรียบแม้แต่คนจีนเองที่ซื้อสินค้าไทยก็ตามนะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับศาสนาพุทธ แล้วเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ พอความซื่อสัตย์มันอยู่ในใจเราปุ๊บเนี่ยไอ้กระบวนการผลิตเนี่ยนะครับเราก็ทำด้วยความตั้งใจด้วยความซื่อสัตย์ไม่คดโกงคือไม่ปลอมแปลงสินค้า ไม่ลดคุณภาพ อันนี้คือสิ่งที่เราได้รับการยอมรับซึ่ง ผมเชื่อมั่นอย่างมากเลยว่าอันนี้เป็นต้นทุนทางการค้าที่สำคัญที่สุดของเราคือคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่เพื่อนบ้านบอกว่าหนึ่งคนไทยเป็นคนใจดีเป็นคนซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นมันก็จะนำไปสู่ความเชื่อมั่นต่อ product ของเราว่าแม้แต่บางครั้งเราทานอาหารเข้าไปใช่ไหมคุณจิระ เราเชื่อได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่ข้างในกับสิ่งที่ในฉลากตรงกัน
อืม
สุดท้ายก็ต้องใช้ความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันก็คือเราก็เชื่อมั่นของสินค้าทำไมญี่ปุ่นเราเชื่อมั่นเขาเพราะเขาเป็นคนซื่อสัตย์เขาเป็นคนซื่อสัตย์ทำไมเรายึดมั่นต่อเราชอบว่าสินค้าของคนเยอรมันจะต้องทนและดี เพราะเราเชื่อว่าคนเยอรมันเป็นคนแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
ในบริบทเดียวกัน คนในเพื่อนบ้านเขานิยมสินค้าไทยเพราะเขาเชื่อว่าคนไทยเป็นคนซื่อสัตย์และก็เป็นคนที่ไม่คดไม่โกงอันนี้เป็นจุดแข็งของเราที่ทุกคนอยากจะทำธุรกิจกับคนไทยอยากจะซื้อของไทยเพราะว่าเขาเชื่อมั่นต่อคนไทยนะครับ
ครับ แหมฟังอย่างนี้แล้วก็มีความหวังขึ้นมานะครับว่าถ้าเราสามารถที่จะใช้กลยุทธ์อย่างที่คุณวิมลแนะนำมาได้เนี่ยก็จะสามารถมีชัยในตลาดประเทศเพื่อนบ้านเหนือสินค้าต่างประเทศได้ซึ่งก็วิธีการนี้ถ้าทำในประเทศไทยก็ จะเอาชนะได้เหมือนกันจะแก้ปัญหาได้เหมือนกันนะที่เราบ่นๆกันตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือผมยังคือตลาดเนี่ยมันมี segment อยู่คุณจิราใช่ไหมครับ segment อยู่เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า คือเวลาในฐานะที่ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ เรื่องการค้าและการพัฒนานะครับเราก็อยากจะคือในแง่ของการเข้ามาของสินค้าจากต่างประเทศเนี่ย มันก็ดีในแง่ที่ผู้บริโภคจะเลือกบริโภคได้หลากหลายมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีโอกาสนะครับเลือกหลากหลายมากขึ้นแต่ว่าเขาก็ต้องเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็เข้ามาได้มาตรฐานสินค้าของเขาจะต้องได้มาตรฐานมอกได้อย.เป็นไปตามกฎหมายทุกตัวนี่ การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ต้องเข้มงวดและตรงไปตรงมานะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องทำอยู่แล้วซึ่งผมว่ารัฐบาลก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเข้ามาอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าเขา ยังคง มี productivity ดีกว่าเรานะครับ ก็เป็นโอกาสของผู้บริโภคอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะมีโอกาสเลือกใช่ไหมครับเขามีโอกาสเลือกในขณะเดียวกัน ในแง่ของจีนเราก็ได้ประโยชน์จากการที่เราส่งสินค้าไปขายจีนนะครับในกลุ่มบางกลุ่มสินค้าพวกผลไม้สินค้าบางอาหารแปรรูปที่จีนก็ชอบสินค้าไทยอันนี้ก็เป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับก็คือว่าเป็นหลักของการค้าระหว่างประเทศ ที่ทำให้มีได้และเสียนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับต้องปฏิบัติตามกฎกติกาก็ต้องเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นในตลาดประเทศไทยก็เหมือนกันนะที่คุณจิราพูดถึงเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คนไทยผู้ประกอบการไทยก็ต้องยกระดับคุณภาพของสินค้าให้ดีนะครับสร้างแบรนด์ แบรนด์คือตัวตอบโจทย์ทั้งหมดว่าคือการ commit กับผู้บริโภคว่าเราจะยึดมั่นต่อคุณภาพที่เราผลิตออกไปนะครับและให้เราเชื่อถือได้ แบรนด์ที่ดีก็คือแบรนด์ที่ตอบโจทย์ว่าเราจะยึดมั่นต่อคุณค่าของสินค้าที่เราผลิตออกไปนะครับ ผมว่าวันนี้ถ้าเราไม่สร้างแบรนด์นะครับเราจะอยู่ไม่ได้ในทุก product นะครับต้องเร่งสร้างแบรนด์การสร้างแบรนด์ไม่ใช่แค่มีโลโก้ <laughs> มันคือการ commitment ต่อคุณภาพ ต่อการพัฒนาสินค้าให้มันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดเราต้องสร้างแบรนด์นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณวิมล ปั้นคงนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาที่นำเอาเรื่องของกลยุทธ์ที่สินค้าไทยจะมีชัยเหนือสินค้าจีนแล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านด้วยรวมทั้งในประเทศไทยตัวเองด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับและพบกันใหม่โอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ